สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
Yamaha Y-AMT และ Honda e-Clutch เกือบจะเหมือนแต่ต่างกันตรงไหน Yamaha Y-AMT ระบบตัวช่วยในการเปลี่ยนเกียร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายส้อมเสียง Yamaha ได้ถูกเปิดตัวแบบสดๆร้อนๆ พร้อมเป้าหมายในการเป็นคู่แข่งกับระบบที่คล้ายกันอย่าง Honda e-Clutch ซึ่งเราก็ได้อธิบายหลักการทำงานขั้นพื้นฐานของมันไปเรียบร้อยแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ โดยวันนี้เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าระบบที่ว่านี้ของค่ายส้อมเสียง มีความแตกต่างกับของค่ายปีกนกตรงไหนบ้าง เริ่มกันที่ระบบที่เปิดตัวกันมาก่อนอย่าง Honda e-Clutch ที่จะเป็นชุดควบคุมการกำและปล่อยคลัตช์ด้วยระบบไฟฟ้า ระบบที่ว่านี้จะทำการติดตั้งคั่นตรงกลางระหว่างชุดคลัตช์และสายคลัตช์ที่ผู้ขับขี่ควบคุมผ่านก้านคลัตช์ที่มือซ้ายอีกที เมื่อผู้ขับขี่ทำการเปลี่ยนเกียร์ที่เท้าซ้าย ระบบ e-clutch จะทำการจำลองการกำและปล่อยคลัตช์แทนที่เราในจังหวะที่ลื่นไหลที่สุดที่เป็นไปได้ แปลว่าผู้ใช้สามารถขับรถ เปลี่ยนเกียร์ จอดหรือออกตัวได้โดยไม่จำเป็นต้องกำก้านคลัตช์เลย โดยที่รถของเรายังคงมีก้านคลัตช์ที่มือซ้าย และคันเกียร์ที่เท้าซ้ายติดตั้งมาให้เหมือนเดิม ซึ่งผู้ใช้ยังสามารถเข้าควบคุมคลัตช์ด้วยตัวเองตอนไหนก็ได้ รวมถึงสามารถเปิดปิดระบบ e-clutch ได้ในกรณีที่ต้องการควบคุมคลัตช์ด้วยตัวเองตลอดการขับขี่ ทางด้านของระบบ Yamaha Y-AMT นั้นจะมีการใช้งานระบบควบคุมคลัตช์แบบเดียวกับ Honda e-Clutch ทุกอย่าง แต่จะทำการเพิ่มระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์เข้ามาเสริม ซึ่งก็ตามชื่อ ระบบในส่วนนี้จะทำการเปลี่ยนเกียร์ทั้งขึ้นและลงด้วยระบบไฟฟ้า เมื่อผู้ใช้สั่งงานผ่านปุ่มบวกและลบบนประกับแฮนด์ด้านซ้าย แน่นอนว่าในจังหวะที่มีการเปลี่ยนเกียร์นั้น ระบบฝั่งที่ควบคุมชุดคลัตช์ก็จะทำงานประสานกันไปด้วย ในฝั่งของ Yamaha Y-AMT รถของเราจะไม่มีก้านคลัตช์และคันเกียร์ติดตั้งมาให้อีกต่อไป แปลว่าผู้ใช้จะไม่สามารถกำคลัตช์เล่นแบบเดียวกับ Honda e-Clutch ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้การทำงานทั้งระบบจะถูกสั่งงานด้วยระบบไฟฟ้าแทน จะเหลือก็แค่ปุ่มบวกและลบที่ใช้ในการเลือกเกียร์โดยผู้ใช้เท่านั้น แต่ด้วยความที่ตอนนี้รถของเราสามารถควบคุมการเปลี่ยนเกียร์และกำคลัตช์ได้ด้วยตัวเองทั้งหมด แปลว่ามันจะรองรับการขับขี่แบบ automatic เต็มรูปแบบได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะขับขี่แบบเลือกเกียร์ด้วยตัวเองด้วยโหมด MT หรือจะปล่อยให้รถเลือกเกียร์โดยอัตโนมัติด้วยโหมด AT นอกจากนี้ในโหมดเกียร์อัตโนมัติ เรายังสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะให้รถของเราเปลี่ยนเกียร์แบบสปอร์ตหรือเปลี่ยนเกียร์แบบนุ่มนวล โดยสรุปคือระบบ y-amt ของค่ายส้อมเสียงนั้นจะมีความซับซ้อนมากกว่า และสามารถใช้งานแบบรถมอเตอร์ไซค์ automatic ได้เต็มรูปแบบ แต่ด้วยความซับซ้อนที่ว่านี้ก็ทำให้มันมีน้ำหนักมากกว่าเล็กน้อยด้วยเช่นกัน และผู้ใช้ไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงการทำงานของระบบได้แบบเดียวกับ e-clutch โดยจะไม่สามารถเปิดปิดระบบแบบตามใจได้ หรือเปลี่ยนมาใช้งานแบบมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์ตามปกติ หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX